ครับสวัสดีครับวันนี้พาน้องชายนะครับน้องชาย มาส่องใกล้ๆโรงเรียนห้วยกรดวิทยานะครับ พามาเล่นว่าวกันกลางทุ่งหน่อยนะครับน้องชาย ลองขยับไปขยับไป นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะขึ้นดีไม่ดีนะครับ เพราะว่าอ้าวพร้อมหนึ่งสองสาม
ดังแล้วดังแล้วครับ ดังแล้วครับด้วยกฎวิทยาครับ ขาดแล้วครับ ขาดแล้วครับ
ยามเย็นลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม เย็นยามลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม เห็นพายผาดโผนล่องฟ้าเล่นลมสุขสมดังใจ
ครับงู กับจุฬา เล่นกันแล้วครับ
กำเชือกแน่นไว้โยกสายดึงสายให้ลอยลมบน
เดี๋ยวแป๊บเดียวใหม่ ว่าหลุดแล้วครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ว่าวมันเอียงนะครับ ว่าวมันเอียงอยู่ตอนนี้เราจะปรับ
บนลม
นะครับเราจะปรับตรงนี้เมื่อกี้มันเอียงซ้ายมือ
แห่งลมแรงพัดโบยหนาวสั่น
เราจะปรับตรงนี้นะครับ
บนลมบนลมแรงนาแห่งลมแรงพัดโบยหนาวสั่น
ปรับตรงที่ สายซุง
ตรงใส่วีเนี่ย
วันไหวว่าเอ้ยฝากใจไปถึงการดา
สายซุงเป็นสายวีนะครับสายวี เรามีเทคนิคนะครับ
ว่าหนุ่ม
เราจะผูกปมให้มัน
บ้านนาร่วมฝากลมมาด้วยความคำหนึ่ง
เยื้องไปทางข้างที่เอียงไอตอนนี้มันตรงกลางอยู่
ตอนนี้มันเลยไปหน่อยหนึ่ง
ปรับเลยไปหน่อยนึง
มันเลยเอียง นี่วิธีแก้การเอียงครับ
เป็นเทคนิคเลยนะเทคนิคแบบนี้หาดูได้ยากนะครับเป็นวิธีการแก้กันเอียง
มองว่าวบนฟ้าแล้วพาใจเศร้า เธอลาไปไกลตามองว่าวบนฟ้าแล้วพาใจ
ให้ปรับมาทางที่เอียง
ปรับไปทางที่เอียงเมื่อสักครู่นี้มันเอียงซ้าย
เศร้า เงียบเหงา ห่างหายเจ้าร้างห่างไกลไปแล้วลับลา
แต่นี้พอปรับแล้วเราจะ
ลืมสิ้น
มาลองวิ่งดูว่ามันจะ
เลยนะคำมั่นสัญญาวิวาร่วมที
ขึ้นตามที่เรา กำหนดไว้ไหมตอนนี้ เราปรับมาทางที่เอียงเอาละที่เอียงมา
นี่ครับ
ที่เอียงนี่หน่อย เอาละครับมาได้ที่แล้วเดี๋ยวลองดูกันอีกสักหนึ่งยกกับ ทีมงานโรงเรียนห้วยกรดวิทยา
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาด
แม่ตัวนี้ไม่ธรรมดา
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาดร่วงหายหากเหไม่พายเพ่นโพลล้นหายลับตา เหมือนดัง
ครับรอบ
การดาที่จากบ้านนานี้ความกันดา
สองนะครับเมื่อกี้เรามาปรับเรื่องเอียงนะครับเราจูนที่สายซุงนะครับเราจูนขยับไปทางเมื่อกี้เอียงซ้ายเราขยับสายซุงไปทางซ้ายเดี๋ยวมาลองใหม่นะครับ
ร
แล้วก็เปลี่ยนใบธนูใหม่ด้วย
ยามเย็นลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม เย็นยามลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลมเพ่นพายผาดโผนล่องฟ้าเล่นลมสุขสมดังใจ กำเชือกแน่นไว้โยกสายดึงสายให้ลอยลมบน
ครับสำหรับตัวนี้เป็น สภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทนะครับว่าวตัวนี้
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชิดลงสายขาด
เป็นว่าวสภานะครับว่าวตัวนี้สีม่วง
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชิดลงสายขาด
สีแจ่มใสนะครับเดี๋ยวลองดูว่า ระหว่างว่าวสภาวัฒนธรรมกับว่าวโรงเรียนห้วยกรดวิทยา
เอไม่พายเป็นโมไม่ไม้ลัดกา
ตัวไหนจะขึ้นดีกันครับ
เหมือนดังการดาที่จากบ้านมานี้ความกันดา
นะครับดูตัวนี้นะครับว่าวสภาวัฒนธรรมโอ้สายเอาเรื่องเอาการเหมือนกันนะครับ
ร
นะครับถ้าลองทาบก่อนเมื่อกี้นี้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ
นี่ครับลูกกลางอยู่นี่
แต่เดี๋ยวเราจะเลื่อนมาให้ตรงกลางนะครับ ให้เลื่อนมาให้ตรงกลาง เราสามารถปรับได้นะครับว่า มันเอียงซ้ายเอียงขวาโดยที่เราไม่ต้องไปถ่วงผู้มันนะอันนี้คือเทคนิคพิเศษนะครับ เทคนิคพิเศษมี ที่นี้ที่เดียวนะครับ ช่องภูมิปัญญาไทย กลุ่ม อนุรักษ์ว่าวนะจังหวัดชัยนาทนะครับ
ว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม เย็นยาม
โดยเฉพาะว่าวตัวนี้เป็นว่าวของสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทนะครับ
เห็นพายผาดโผนล่องฟ้าเล่นลมสุขสมดังใจ
ว่าวตัวนี้ ก็ ปกติโดยทั่วไปเขาจะใช้ถุงนะครับ
แม่นไว้โยกสายดึงสายให้ลอยลม
ตอนนี้เราใช้ผ้าล่ม เพราะว่าถุงพอปีสองปีถุงมันจะกรอบนะครับ
เดี๋ยวกูต้องมาตีสายที่เขา
บนลมบนลมแรงนาแห่งลมแรงพัดโบยหนาวสั่น
โอ้ยมันอยู่สายด้วยกัน
บนลมบนลมแรงนาแห่งลมแรงพัดโบยหนาวสั่นสถานหวั่นไหวว่าเอ้ยฝากใจไปถึงการดา ว่าหนุ่ม
สีฟ้านะครับ สีฟ้าว่าโรงเรียนนะครับ
บ้านนาวอนฝากลมมาด้วยความคำนึ
สีฟ้าว่าโรงเรียน นะครับสี
นี่เป็น
ง
ม่วงว่าวสภา
บรรยากาศสวยงามมากเลยนะทับภาพนิ่งนะเนี่ย
เธอลาไปไกลตามองว่าวบนฟ้าแล้วพาใจเศร้า เธอลาไปไกลตามองว่าวบนฟ้าแล้วพาใจเศร้า
ครับสังเกตนะครับว่าวสีม่วงนะครับของวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทนะครับสภาวัฒนธรรม
เงียบเหงา ห่างหายเจ้าร้างห่างไกลไปแล้วลับลา ลืมสิ้น
สายไปสายมานะครับ
เลยนาคำมั่นสัญญาวิวาร่วม
เป็นว่าวที่หาเรื่องพอสมควรนะครับ พอจะไปเกี่ยวตัวอื่นนะครับ นะว่าวห้วยกรดวิทยาก็ไม่ย่อยนะครับ ก็สายเหมือนกันนะครับ บนท้องฟ้าก็สู้กันไปสู้กันมานะครับ แข่งขันความเป็นหนึ่งบนท้องฟ้า
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาด
นะครับว่าวก็ต้องมีสายกันบ้างนะครับ ต้องจะว่าวถ้าไป อยู่เฉยๆบนท้องฟ้าเขาเรียกว่านั่งสมาธินะครับ
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาดร่วงหายหักเหไม่พายเพ่นโพนล้นหายลับตา
ต้องใส่ไปใส่มาแบบนี้นะครับ นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับพระจันทร์
เหมือนดัง การดาที่จากวานานี้ความกันดา
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับแล้วด้านบนก็จะมีว่าว นะครับว่าวหลายตัวเลยนะครับ หลากหลายตัวมีทั้งว่าวงู ว่าวจุฬานะครับ2ตัว ซึ่งเป็นว่าวของโรงเรียนห้วยกรดวิทยาตวงแล้วก็ว่าวของสภาวัฒนธรรมตัวหนึ่ง กำลังแข่งกันอยู่นะครับ ตอนนี้
เอางูเรือนะว่าผู้บินกันมา
ส่ วนทางโน้นก็กำลังจะขึ้นอยู่ไอ้ที่นอนอยู่ก็รอขึ้นอยู่
ยามเย็นลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม
นะครับที่นอนอยู่นี่ก็รอขึ้นอยู่นะครับ
เย็นยามลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม
นี่ครับ เสียงดังฟังชัด ไอ้ที่อยู่กลางทุ่งนั่นก็กำลังจะขึ้น
เห็นพายผาดโผนล่องฟ้าเล่นลมสุขสมดังใจ กำเชือกแน่นไว้โยกสายดึงสายให้ลอยลมบน
แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ ตะวันกำลังจะตกดินนะครับแล้วก็ลมพัดโชยๆอากาศเย็นๆนะครับบรรยากาศ น่ามาท่องเที่ยวดูนะครับกลุ่มอนุรักษ์ว่าวของตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ จากเครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทนะครับ
แรงลมบน
อนุรักษ์ว่าวไทยชัยนาท
เนี่ยจะเดินไปเต็มตัวเหมือนครับ
ครับช่วงนี้ว่าวไอ้นี่ว่าวอะไรเนี่ย
อันนี้ว่าวสมอ
ว่าวสมอนะครับว่าวสมอบกนะครับ กำลังเดินหลอด LED อยู่นะครับ แน่โดยมี <coughs> ทีมวิ่งนะครับทีมวิ่ง เดี๋ยวสักครู่จะขึ้นไปโชว์บนท้องฟ้านะครับ
ยามเย็นลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม
ทางนี้ก็มีว่าว
เย็นยามลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม
วงพระจันทร์ นะครับแล้วก็บนท้องฟ้านี่อีก 5 ตัวนะครับ
เห็นพายผาดโผนล่องฟ้าเล่นลมสุขสมดังใจ
บนท้องฟ้าอีก 5 ตัว พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับมาเหมาะนะครับ
กำเชือกแน่นไว้โยกสายดึงสายให้ลอยลมบน
อากาศดีๆ มาวิ่งว่าวกัน นะครับมาวิ่งว่าวกัน นะมีห้างร้านร้านนั่งชิวๆ เฮ้ยนมว่าวเป็นไงบ้างขึ้นดีไหม โอ้โหว่าวงูนะครับว่าวงู
บนลมบนลมแรงนาแห่งลมแรงพัดโบยหนาวสั่น
แน่นอนแน่นอน กลางทุ่งบรรยากาศดีๆนะครับตะวันก็กำลังตกดินว่าวงูก็กำลังขึ้นนะครับ
บนลมบนลมแรงนาแห่งลมแรงพัดโบยหนาวสั่นสถานหวั่นไหวว่าเอ้ยฝากใจไปถึงการดา
หนูๆน้องๆของ ชาวตำบลห้วยกรดก็
ว่าหนุ่ม
นะครับนอกจากจะ
บ้านนาล่องจากลมมาด้วยความคำหนึ่ง
เอาเวลาว่างมาใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านนะครับว่าวไทยนะครับว่าวไทย ชัยนาทนะครับว่าวไทยชัยนาท นะครับ หลากหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ บนท้องฟ้า อ้าวโฉบลงแล้วตะวันก็ตกดินพอดี
เวลาไปไกลตามองว่าวบนฟ้า แล้วพาใจเศร้า
วิ่งไปวิ่งมานี่ได้กำลังนะครับ
เวลาไปไกลตามองว่าวบนฟ้าแล้วพาใจเศร้า
ออกกำลังกายนะครับวิ่งไป ก็ประมาณเกือบ100 เมตรนะครับแล้วก็วิ่งกลับมา100 เมตรนี่
เงียบเหงา ห่างหายเจ้าร้างห่างไกลไปแล้วลับลา
เป็นการออกกำลังกายที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ลืมสิ้นเลยนะคำมั่นสัญญาวิวาร่วมเคียง
น้องลีโอเล่นว่าวนะครับ ว่าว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 น้องลีโอ ไหนนี่นี่นี่ว่าวน้องลีโอนะครับว่าวน้องลีโอ ลีโอ
ไหนปลาไหนลูกปลา
ลีโอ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 
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาด
โอ้โหน้องลีโอนะครับน้องลีโอ ตัวนิดเดียวนะครับ มาหัดเล่นว่าวตั้งแต่เด็กแล้ว
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาดร่วงหายหากเฮไม่พายเพ่นโพลล้นหายลับตา
โตไปนะโอ้ชักว่าวเก่งแน่
เหมือนดังการดาที่จากบ้านมานี้ความกันดาร
ว่าวสีอะไรว่าวที่วิ่งสีอะไร
สีชมพู
สีชมพูโอ้มีต้มหูด้วยสวยไหมสวยไหม
สวย
สวย ใครทำให้ใครทำให้ว่าวใครทำให้ ฮะ
ตุ๋ย
ตาอุยทำให้โอ้ โน่น ท่านคุณลุงทวัฒน์แต่งให้โนนสวยงามมาก
ยามเย็นลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม
แลดูเป็นผู้หญิงเลยแลดูเป็นผู้หญิงเลย
เย็นยามลมโชยมาชักว่าวขึ้นฟ้าล่องลอยเล่นลม
ไหนมีตุ้มหูด้วย
เพ่นพายผาดโผนล่อง
นะ
พ่อ
ฟ้าเล่นลมสุขสมบางใจ
เห็นของตัวไหม
กำเชือก
ชักว่าวหน่อยทำท่าชักว่าวหน่อย
แน่นไว้โยกสายดึงสายให้ลอยลมบน
กระตุก นะครับการหนูๆน้องๆนะครับ ช่วงนี้ โรงเรียนปิดไม่รู้จะไปไหนก็ มาชักว่าวกันครับนะ ตอนนี้บน
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาด
ท้องฟ้าก็มี ว่าว ซ้ายมือก็เป็นว่าวปลานะครับว่าวปลา
แรงลมบนนำพาว่าวสายบนฟ้าเชือกโยงสายขาด
แล้วก็มีว่าวงูอยู่ 2ตัวเรามีว่าวเครื่องบิน
ล่วงหาย หากเฮไม่พายเพ่นโพนล้นหายลับตา
นะอยู่1ตัวนะครับวันนี้ยังจุฬายังไม่ได้ขึ้นนะวันนี้
เหมือนดัง
นะเอาว่าวที่เป็นเกี่ยวกับเด็กๆนะ
การดาที่จากบ้านมานี้ความกันดาร
ให้เด็กๆหันมาเล่นว่าวกันนะ เป็นกีฬาพื้นบ้านนะครับ ดีกว่าเอาเวลาไป เสียกับยาเสพติดนะครับ เรามา สนุกกับกีฬาพื้นบ้านนะครับ กับ น้องสายเอเชียฮานามา